คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งคดีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีมติรับวินิจฉัยในคดีพ้นเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของนายศักดิ์สยามชิดชอบนะครับหลังจากที่มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยตั้งแต่นู่นเลยนะครับเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดศาลรับคดีเอาไว้วินิจฉัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นคดีเรื่องของหุ้นบุรีเจริญคอนสตรักชั่นหรือถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ยนะครับเป็นคดีซุกหุ้นจริงหรือไม่ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องติดตามด้วยใจระทึกแหละครับว่าในตอนสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยให้นายศักดิ์สยามมีความผิดและก็ต้องพ้นจากเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหรือไม่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีมหากาพย์นะครับที่สังคมให้ความสนใจแล้วก็เฝ้าติดตามลุ้นคำตอบอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งในวันนี้ศาลก็มีมติรับคดีเอาไว้วินิจฉัยเป็นที่เรียบร้อยครับ หมูทุบยุคลสุดยอดสินค้าคุณภาพจากอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นของชุมชนขึ้นชื่อหมูเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับชุดละแค่เพียง139 บาทเท่านั้นน้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะอันนี้ผมเลือกคัดสรรมาเป็นอย่างดีสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนชุมชนนะครับชุมชนของแท้แน่นอนเลือกแต่ของอย่างดีสดใหม่ผลิตใหม่ๆนะครับเอามาให้กับคุณผู้ชมแผ่นเนื้อเนื้อเน้นๆเห็นไหมฮะ แผ่นใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยฮะแผ่นใหญ่ๆหมูล้วนๆเลยนะครับและที่สำคัญทำสดใหม่ด้วยนะครับสินค้าชุมชนขึ้นชื่อนะครับถ้าจะบอกว่าเป็นของ สุดยอดของไทยสุดยอดของชุมชนนี่บอกได้เลยนะครับเนี่ยฮะ อร่อยมากคุณผู้ชมมันหอมมันสดมันใหม่นะ ชุดละแค่เพียง139 บาท นะครับ139 บาทนะน้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะฮะถุงใหญ่เลยฮะสนใจเพียงว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ยฮะ อร่อยมาก นะ หรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือ inbox ก็ได้นะฮะเนี่ยฮะ ผมกินเข้าไปแล้วยังมันพอดีคำนะหมูเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ139 บาท สนใจเพียงคำว่าสนใจเข้ามานะครับเนี่ยฮะ เนื้อหมูแผ่นสวยๆแล้วเมื่อกี้ผมแกะออกมาให้ดูเลยไหมฮะ กินเข้าไป คือมันสัมผัสได้ถึงหมูเนื้อเน้นๆและเป็นของชุมชนช่วยเหลือชุมชนสนับสนุนชุมชนเป็นจุดยืนของผมยุคลและก็ทีมข่าวอยู่แล้วนะครับรายได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำข่าวนะครับช่วยเหลือทีมงานเข้าไปนะครับเนี่ยฮะชุดละ139 บาทน้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่เป็นสินค้าชุมชนคุณภาพอย่างยิ่งนะครับมาต่ออีกอันหนึ่งครับ อันนี้จากนครปฐมนะชุมชนที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมอันนี้หมูแผ่นนะครับ100 กรัมนะฮะราคา99 บาทเท่านั้นนะฮะอันนี้99 บาทสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยผมแกะเลยนะแกะให้ดูอีกอันหนึ่งนะฮะ หมูทุบเมื่อสักครู่จากสิงห์บุรีนะฮะอันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นจากนครปฐมกรอบนะแผ่นเนื้อเน้นๆเลยผมไปตามหาของผมอะนะผมจะเป็นคนไปตามหาของอร่อยก็คือสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนดูด้วยแผ่นเนี่ยฮะ สนับสนุนช่วยเหลือชุมชนนะครับเนี่ยฮะ บางเสียงกรอบอร่อยมากนะ ชุดละแค่เพียง99 บาทนะฮะหมูแผ่น100 กรัมชุดละ99 บาทนะครับจะถูกกว่าหมูทุบหน่อยหนึ่งเนี่ยฮะ สนใจเพียงว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ผมยืนยันนะผมไปออกตามหาสินค้าเนี่ยผมจะเลือกแต่ของดีๆมาจัดจำหน่ายนะ เพราะจุดยืนของผมเนี่ยเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านอยู่เคียงข้างชาวบ้านชุมชนนะฮะผมก็จะขายของชุมชนของชาวบ้านแบบเนี้ย ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับอุดหนุนสินค้าของทีมข่าวยุคลได้สนับสนุนชาวบ้านวิสาหกิจชุมชน สนับสนุนทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปแบบนี้นะฮะและที่สำคัญอย่าลืมนะ ได้ของดีมีคุณภาพแน่ๆเนี่ยหมูแผ่น 99 นะ100 กรัม จากนครชัยศรีนะเอามาจากถิ่นเลยเอามาสดๆใหม่ๆหมูทุบจากพรหมบุรีสิงห์บุรีเอามาจากถิ่นเลยนะอันนี้139นะ130 กรัมบวกๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยนี่ครับ น้ำพริกกากหมู สูตรผมเองเลยสูตรแม่ยุคลอ้าวสูตรแม่ยุคลแล้วก็ adapt ปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยนะฮะเนี่ยฮะชุดละ99 บาทนะ100 กรัมบวกๆเหมือนกันคุณผู้ชมดูกากหมูนี่กากหมูทอดสดใหม่ใส่ให้เบิ่มๆเลยนะเนื้อเน้นๆเห็นไหมครับ99 บาทเนี่ยฮะเป็นสูตรเมืองน่านนะครับเป็นสูตรเมืองน่านสูตรเมืองปัวบ้านเกิดผมเองสูตรของคุณแม่ผมเองนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาชุดละแค่เพียง99 บาทเท่านั้นนะครับ99 100 กรัมบวกๆถุง100 กรัมบวกๆนะครับนี่ฮะนะมีน้ำพริกกากหมูนี่สูตรเมืองน่านนะแล้วก็ทอดกากหมูชิ้นกำลังสวยเลยแปะเอาไว้ข้างบนเบิ่มๆเลยนะฮะให้เป็นพิเศษเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับนี่ฮะน้ำพริกกากหมูนี่วันนี้นำเสนอ3อย่างนะทั้งน้ำพริกกากหมูหมูแผ่นแล้วก็ หมูทุบนะพูดแล้วก็สุดยอดเลยนะครับสำหรับสินค้าการนำเสนอและก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนพวกเราชุมชนไทยนะชาวบ้านนะครับมีรายได้เพื่อพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพเป็น signature เป็นลายเซ็นของแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยด้วยนะครับให้เข้มแข็งและก็ยั่งยืนต่อไปครับ